อ่าสวัสดียามเช้าวันที่หก นะครับมาเก็บงานรอใส่เพลากลางนะ เดี๋ยวพาเดินดู นี่เครื่องติดเรียบร้อย เดี๋ยวเร่งให้ดู เสร็จแล้วนะวันที่หกเช้านะ เช้าวันที่หก ก็รอใส่เพลากลางเดียวตอนนี้ อย่างอื่นเสร็จมาแล้วเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะ นี่เลย รอๆสวยๆ นี่ติดเครื่องลองระบบเรียบร้อย เดี๋ยวพากับกล้องฟังเสียงเครื่องดูก่อน นี่ เสียงนิ่มกริบ ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะวันที่หกเช้าวันที่หกนะครับ อ่าทำก็อยู่สามคนนะทำกันอยู่สามคน ไม่มีอะไรนะก็รอใส่เพลากลางเดียวตอนนี้ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เจ้าขุมพลัง อี สิบสาม ซี สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับคันนี้ สวยๆเลย จาก รถนิสสันนะจากนิสสัน เป็นเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อย จบจบ นี่นะฮะ จบเรียบร้อย เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ทุกอย่างได้ตามสเปคหมดนะครับผมทำนะ ระบบลมเก็บงานให้เรียบร้อย นี่เหลือใส่เพลากลางทำแป้นใส่เพลากลางอยู่ กำลังรอเพลากลางมานะวันนี้น่าจะจบนะถ้าเพลากลางมาก็ใส่ก็จบแล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวพาลองเหยียบเบรกดู จบแล้ว จบเรียบร้อยคันนี้ก็รอใส่เพลากลางอย่างที่แจ้งไว้นะครับ นี่นะ วันที่หกทำกันสามคน อ่าพี่ใหญ่อีกคนนึงไม่สบายไม่สบายหนักแกแกไม่สบายหนักกับผมก็เลยให้พักนะครับ แต่ถามว่าอยากทำสามคนไหม ไม่อยากนะครับ เพราะว่า เหนื่อยมากเหนื่อยจริง ผมก็ไม่ค่อยสบายแล้วด้วยตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งแล้วกัน ที่นี่ทำสองคันนะ ที่นี่ทำสองคันคันนู้นรอใส่เพลากลางแล้วเช็คระบบเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติ ก็เดี๋ยวมาดูคันนี้ เดี๋ยวพากลับกล้องนะขออนุญาตกลับกล้องนะครับอ่ะ นี่เลย นี่นะภายในเขาจะมาเป็นแบบนี้นะ ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ดูเลยเดี๋ยวผมต้องมาทำอีกชุดหนึ่งคือชุดนี้ อืม อ่ะ ไปดูกันแล้วก็ <coughs> หลายคนถามสงสัยข้องใจ อู่ช่างบอยอยู่ที่ไหนไม่มีนะครับผมรับทำนอกสถานที่นะฮะที่นี่ก็ ย้ำไปทุกคลิปเลย เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่ออำเภอปากช่องนะตำบลพญาเย็น เอ่อจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ จบเรียบร้อย ดู เจ้ากซีนิสสัน เปลี่ยนเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยทำสองคันหน้าจบแล้ว สวยทุกจุด ทางบอยจัดให้เสมอนะครับ ก็เสร็จจากคันนี้แล้วผมต้องแจ้งก่อนเสร็จจากคันนี้นะ ผมก็จะหยุดก่อนนะฮะหยุดก่อน รอพี่ใหญ่ หายดีถึงจะมาทำนะครับต้องแจ้งไว้อย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็นเหมือนกัน ไม่สบายแต่ว่าไข้ไม่สูงมากก็พอทำงานได้นะฮะ พอทำงานได้นะครับก็จะหยุด พักผ่อนอาจจะกลับต่างจังหวัดไปพักผ่อนอยู่ที่บ้าน อ่าหลายคนถามอีกบ้านช่างบอย เป็นคนที่ไหนผมเป็นคนปทุมธานีนะครับผมได้แฟนอยู่มหาสารคามนะครับก็แจ้งไปแล้ว แต่ ก็จะไปอยู่ที่มหาสารคามนะฮะ ก็ไม่มีอะไร นี่นะ จบสวย เดี๋ยวรอแต่พอกลางได้กระเด้งแน่นอนวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม